มิสแกรนด์อุดรธานี
เอาแม่นอีหยังละบาทนี่โอ้ยจะมาแต่งกันเสีย
สวยบอสวยบอ
มาหา
สวยบอ
สวยว่าสวย
สวยจังได้ไม่ไงบ่มักจังสิแม่
สวยสวย
มาหา
สวยสวย
ตาย
แกนแกนมิสแกรนด์อุดรธานี
เบิดแล้วแนวกูเบิดแล้วแนวกู
มิสแกรนด์ มิสแกรนด์
แม่มันนี่ฮะนี่
โอ
คุณอ่ะเฮ็ดจัง
้
สวยบอ
ไดเอาบาทนี่
สวยบอ
โอ้ยมันก็บ่สวยแล้วไม่ไงบ่มักแก
สวย
อู้สวยสวย
จังสิแม่ มึงคุณอ่ะ โอ้ยมาต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นเถอะฮะนี่
คักปานหยังนางนางนางนั่งแบบนี้นั่งนั่งแบบว่า
โอ้
นั่งนั่งแบบนั่งโอ้ยใจมัน
ยไปแก้ออก
แกนอุดรธานี
จะใบปัว
โอ้ยอุดรธานีเพิ่นว่าอีกล่ะกูก็คือบ่มาคักแถบาทนี่ฮะนี่
สวยบอล่ะสวยบอ
แหม
สว ย
สวย
โอ้ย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 ตายแล้วกู เห็นหอดใส่คนกูก็อยากอายคนหอดหันละบาทนี่
ไม่อยากอายยักได้ใครไม่อยากอายแล้วคนไม่หลายหน่อย้
จังได โอ ยเสียหมดเสียนอเสียแนวกูเบิดละบาทนี่
ไม่เสีย
ตายตายตายสิเฮ็ดจังไดเนาะ เป็นจังซี่เนาะท่านน้อยก็ตายเถิดท่านหลายก็ให้เป็นเถิ
โอ้ยเขาคนต้องที่ข้างใต้
ด
เขาว่าใจ
อันนี้ มันมักบ่มักจังซี่แล้วไม่ใหญ่ข่อยมักผู้ชายแต่งตัวหล่อๆผู้ซื่อ
มากอะ เขาดังเราเขาว่า
เออสิมาสายกระโพกหน้ากระโพกหลังนี่โอ้ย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 
เบิ่งก็ร้องว่า
ตายตายตาย
เบิ่งว่ามาก
ผิดนอผิดขอผิดแนวแล้วเฮ็ดจังไดจังสิคืนให้บาดนี้ แหม
ว่ามันดีอะไม่ใช่จังเสียใครก็มันสิไปหาเองนั่นคือตัว
โอ้ย ผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงนั่นก็สถานหนึ่งเขาใจใหญ่ใจสูงอันนี้ผู้ชายใจเต็มร้อยอยากเป็นกระเทยอยากเป็นผู้หญิงนี่มันบ่แม่น
เขาหามือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาหามือพัก
ตายระบาด
ผู้ ไปเลย
จังไหนเอา
เขาหัวดีมันดีแล้ว
โอ้ย
เขาไปหาเงินได้เยอะ
สิมาสายกับพวกสายกับแอลนี่เนี่ยกูเป็นลมก็เร็วกูบาดนี่
นี่แหละเจ้าสิได้ใช้เงินน้ำมันนี่แหละ
โอ้ย
โอเค